สวัสดีครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับ กว่านอนเล่นรอถ่ากำนันแกะมาบอกพิกัดครับ ก็เริ่มตั้งกัน 4 โมงกว่าครับ ตอนนี้ก็แล้วแล้วบ่ายโมงครับ แล้วแต่บ่ายโมงละ นอนแดดครับ มันหงอมแดดก็เลยนอนพักไปครึ่งชั่วโมง ค่อยได้ถ่ายส่งงานพี่น้อง ประดับเพิ่นเฮ็ดงานจนครึ่งทางแล้ว แดดบ่แฮงปานใด หักอ้าวดีดีครับ แต่มันอ้าวหยัง อ้าวจั่งใดบุ บอกบ่ถูก โอเคครับ สนามมื้อนี้ก็งามครับพี่น้อง แห้งเบิดละ ภาวนาอย่าให้มีหยังมาผ่าเด้อตาแลง ของมื้อเว็นนี่เป็นตาย้านแต่ลมครับ ตั้งนั่งร้านอยู่ลมดีดี ย้านหาเพิ่นประดับติดฉากติดหยังมาแล้ว ย้านมันลมซะได้แล้ว เชือกมามัดข้างหน้าไว้ครับ ดึงหน้าดึงหลังอะ เซฟตี้ไว้ก่อนจักหน่อยครับ ลงไปแล้วมันยากครับ อุปกรณ์เสียหาย ก็เหตุผลที่ช้ามื้อนี้ก็ช้าไปอีกประมาณ 10-20 นาทีครับ เพราะว่าก็ขาดสอง พ่อชัยก็ลาพาไอ้นั่น พาเมียไปฉีดยาครับ เมียบ่สำบาย พาไปหาหมอ แล้วก็อาจารย์นกขุมก็ยังบ่ทันได้มาครับ ตัดอ้อยบ่ทันได้แล้ว ขนาดที่เป็นลงโซนอีสานพุ้นแล้วครับ อีก 4-5 มื้อเฮากลับบ้านพุ้นแล้วครับ อาจารย์นกขุมยังสิได้มา ไปพ้อกันโคราชวันที่ 5 ครับ ไปประมาณนั้น มื้อนี้ตอนแลง โอ้ เมนูเด็ดอยู่ครับ FC เอาของมาให้เพียบเลย ครับผมขอบคุณหลายๆครับผู้ใหญ่ใจดี เอาทั้งบักมี่ครับบักมี่มาฝาก แล้วก็ปลาทะเลครับผมแล้วก็ปลา แดดเดียว ตัวแดงๆนะผมก็ว่าน่าจะเป็นปลาทะเลแหละเพิ่นบอกให้เอามาทอดเด้อซั่น ครับเพิ่นเอามาให้2ถุง มาจากหลายสายครับทั้ง FC ของป๋ายุทธทั้ง FC ของบ่หลับบ่นอนนำ ครับผม FC สาวน้อยเฮานี่แหละ แล้วก็เอาปลามาไว้ให้ผัดฉ่าว่าซั่นครับเดี๋ยวตอนแลงได้ถ่ายให้เบิ่ง เชฟโจ้ก็บอกว่าโอเคว่าแต่มีเครื่องเฮ็ดบ่ยากว่าซั่นครับ น้องบอกว่ามานี่ก็โอ้ให้ได้กินอาหารทะเลแหน่เถอะเว้ย ผมก็เลยบอกว่าคันบ่ซั้นก็ไปหาซื้อปลาทูมาเนาะ ตำแจ่วปลาทูก็ได้เนาะ ก็ซื้อผักลวกมาเทื่อเนี่ยครับบ่ได้กินโดนละ ลูกน้องก็เลยโอ้ <laughs> เอาปลาทูกับปลาทะเลกันตัวน่ะ
รายงานข่าวรายงาน
สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
มาแต่งตัวมิดชิดแท้
ช่องโอ้ย พัทยา แดดมันแดดทะเล
อ๋อ
มันจะเหนียวมันจะเหนอะมันจะหนัก เราก็เลยต้องมิดชิดนิดนึง
เดี๋ยว ครับมื้อแลงสิบ่อาบน้ำซั่นติ
กะสิอาบอยู่ดอก หาว่ากระเด็น โอ้ย ว่ากันคือครับ
ส่งงานพี่น้อง
ส่งงานพี่น้อง
แล้วครับแล้วตั้งแต่บ่ายโมงแล้วหักบ่นั่น หักขาได้นอนนอนเทิงเนี่ยหลับ
ครับ
เซยเลย
ฝากช่องนอนกินอินนอนอุ่นด้วยครับยังก็ช่องยังก็
กินอิ่มนอนเต็ม
กินอิ่มนอนเต็มครับฝากช่องใหม่ไว้นะครับบ่มีอะไรครับช่องบ่หลับบ่นอน
โอ้
เพราะว่า
มีอยู่ครับว่าสิเปลี่ยนเนี่ย
มากรุงเทพมันจังค่ำอีหลีนะบ่หลับบ่นอนอีหลีนะบ่ได้หลับบ่ได้นอน
2 ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงครึ่งเนี่ยจะพากันเลิกอย่างตะเวียงตะเวนนั่นน่ะ
บ่มีเนาะขนาดมื้อนั้นสาแก้วคิดว่าสิแจ้งก็บ่แจ้ง
ครับ ครับ
นอนได้แค่2 ชั่วโมงนึงมั้ง ตี 4ตื่นขึ้นเก็บ
ดี ครับ ดีเมื่อคืนเนี่ยเพิ่น ไหลไปฮอดตีหนึ่งนะคนเข้ามาหลายหน่อยเนาะเมื่อคืนเนี่ยโอ้แต่
ผู้จัดมันไหลได้
ครับ
แต่เฮาก็ลดเสียงให้จักหน่อย
ครับ
มื้อนี้ก็ผู้จัดแจ้งมาแล้วครับเที่ยงคืนครึ่งฟ้าวมาเด้อพี่น้องเด้อเล่นตั้งแต่6 โมงครับ เพิ่นบ่ปิด ว่าไหลยาวดึกๆบ่มีครับเพิ่นเปิดเลยกำนันแกะคำไหนคำนั้นพูดตรงครับ บอกว่าเลิกเที่ยงคืนครึ่งแต่อาจจะแบบ
ไหลได้คันพี่น้องยังม่วนอยู่เนาะ
ไหล ยังมวนอยู่อาจจะไหล
อยากตีหนึ่งเนี่ยคือยังเมื่อคืนเนี่ยโอ้ตีหนึ่งม่วนม่วน
กำลังพอดีเนาะ
ครับคนหลาย ผมก็ห่างไว้ว่าโอ้ได้นอน2 ชั่วโมงเอ้าก็พออยู่ได้อยู่ดอกพอตื่นขึ้นมาพอเงียบเสียงลงไปตีหนึ่ง
มาถึงนี่จักโมงนี่
ผมมาฮอดนี่ อีก5 นาทีโมงหนึ่งครับ
ว้าว ก็เลยมาจอดนอน
กะตอนแรกว่าสิลงเวทีเลย มาฮอดมัน
บ่ไหว
บ่แม่นพิกัดบ่มีคนชี้จุดนี่ล่ะ
โอ้มีคนชี้จุดให้
ครับอยากตั้งแต่เวียงแต่เว็นพู้นแหล้วสบายดี
เออถ้าได้พักผ่อนเร็วๆเนาะ
ครับ
นี่นะครับบรรยากาศที่มารับมานอนครับ เซ็ตซับเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นทีมของพญานายเจก้อนครับ
ประดับ
ทีมประดับของยายโฮมเจก้อนพญานุ้ย
ของผมก็รอขึ้นไฟตอนแลงครับ
ครับบัดนี้ก็
45 นาที
สิเป็นทีมของ LED ครับบาตุ้ย ทีมปาอำนาจ LED เขาครับจากนั้นก็จะเป็นทีมไฟบ่หลับบ่นอนครับเขา อีกรอบหนึ่งเสร็จสุดท้ายครับจากนั้นก็จะเป็นซาวครับอาจารย์แบงค์ อาจารย์ดนตรีรวมถึงอาจารย์หมอด ครับเขารอบสุดท้ายเช็คความเรียบร้อยก่อนทำการแสดงคืนนี้ครับ ฝากมาเด้อพี่น้องเด้อ6 โมงสตาร์ท เลิกเที่ยงคืนครึ่งครับจากทีมงานกำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์หรือกำนันแกะหลุดโลกนะครับ ตรวจการฟาดบึ้มบัตรราคา190 บาทครับ ฝากมากครับพี่น้องครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องบ่หลับบ่นอน
อ๋อได้ข้อมูลแล้วครับ
และเพื่อน Official นำ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับอ้าย
นะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องที่นะครับ
ประดับ ก็ติดตั้งฟอหน้าแล้วครับ ก็เหลือแต่ติดแต่ฉากก็แล้วแล้วบัดทีนี้พี่น้อง ครับเปลี่ยนตากันพักผ่อนพี่น้องงานมีซุมื้อครับ ขึ้นพร้อมกันเฮ็ดพร้อมกันเลยก็เกะกะกันบัดทีนี้ สิตั้งฟอหน้าก่อนเวทีใหญ่ก็บ่ได้บัดทีนี้ ก็ต้องจั่งใดก็ต้องให้เวทีใหญ่ขึ้นก่อน เรามาฮอดเวทีใหญ่มาฮอดก่อน มาตั้ง อีบ่ตั้งอีรอฟอหน้าก่อนก็บ่ได้บัดทีนี้เราก็ต้องจั่งใดมาฮอดก็ต้องตั้งก่อน ครับ <laughs> เอากางเกงไหนมาใส่อีกเนาะบ่ใช่อยู่เห็นแน่เนาะ เกงนักมวยมาแต่ใดเนาะ ว่าสิพาลูกน้องไปเที่ยวทะเลว่าซั้น พอพากันตั้งเวทีแล้วแล้วก็หาวกันอยู่ครับ พอตั้งแล้วแล้วพากันน็อก พากันนอนกันผูกเปลสลบไสลแล้วนะครับ เป็นจั่งซั้นแหล้ว ถามผู้ใดก็ว่ามีคนไปแล้วมันเมื่อย ครับ นอนจั่งซี้แหละครับ ขึ้นไปเทิงๆก็ตะละขึ้นไปเทิงๆแล้ว ในคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ